สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะก็ขอต้อนรับสู่วิชา Digital นะครับก็จะเป็นบทท้ายๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเอาวงจรต่างๆที่เราเรียนมานะครับเกรดต่างๆนะครับเอามาประยุกต์ใช้บ้างแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็มาเรียนเรื่องของ Basic Electronic Circuit นะครับหรือว่าวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาประกอบด้วยตัวอะไรบ้างนะอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับจะได้พอรู้แล้วก็จะไปใช้ในบทถัดๆไปแล้วก็ในวิชาอื่นใน CS นะครับในการประยุกต์เนาะนะฮะ ก็อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีตัว basic เลยก็คือตั้งแต่ตัวสวิตช์นะฮะตัวต้านทานนะฮะ LDR ไดโอด LED capacitor นะครับตัวเก็บประจุแล้วก็ทรานซิสเตอร์แล้วก็ตัว IC นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้างรายละเอียดเพิ่มเติมนะนักศึกษาสามารถอ่านเพิ่มเติมที่ลึกๆกว่านี้ได้ในลิงก์นี้นะเพราะว่าอาจารย์ก็มาจากลิงก์นี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคคราวนี้มาเริ่มจากตัว basic ก่อนนะก็คือตัวเส้นลวดนะตัวเส้นลวดนะฮะเส้นลวดนี่ก็คือเป็นทางเดินของกระแสไฟฟ้านะครับก็ต้องใช้ไฟฟ้าใช้เส้นลวดเนี่ยในการเชื่อมต่อวงจรกัน วิธีการวาดนะครับก็เป็นเส้นปกติได้เลยนะฮะข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าเราสามารถเขียนทับกันได้นะครับหรือจะเขียนเพื่อความชัดหน่อยคือเขียนให้มันกระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยก็แปลว่า2เส้นนี้ไม่ได้ต่อเนื่องกัน แต่ในทางปฏิบัติอ่ะเขาก็เขียนทับกันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเส้นลวดเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะมันก็เขียนมันมีโอกาสทับกันง่ายอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเส้นลวดนี้นะฮะมีการต่อเชื่อมกันนะมีการต่อเชื่อมกันนะฮะเราจะใช้ฝนจุดๆสีดำตรงนี้เพื่อบอกให้รู้ว่าอันเนี้ย connect กันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสายเดียวกันนะฮะถ้ามาจากตัวแปร A นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวแปร A ทั้งหมดกระแสเดียวกันทั้งหมดนะครับอันนี้ถือว่าไม่ได้เชื่อมกันนะฮะเข้าใจตรงกันนะเดี๋ยวพอเราไปใช้ในบทหน้านะครับมันก็จะมีการเชื่อมต่อกันการข้ามกันอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้า cross กันเฉยๆไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้นะโล่งๆอย่างนี้ก็แปลว่าไม่ได้ต่อเนื่องกันนะถือว่ามองคนละเส้นไปเลยนะครับไม่เกี่ยวกัน แต่ถ้าเกิดจะเกี่ยวกันนะก็ต้องมีการจอยกันตรงนี้เกิดขึ้นนะฝนๆตรงนี้บอกให้รู้ว่าเราเชื่อมต่อกันนะครับอันนี้สำคัญนะได้พอดูออก ถัดมาก็เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็คือที่จ่ายกระแสไฟนะอาจจะมี1เซลล์2เซลล์3เซลล์หรือมากกว่า1เซลล์ก็ได้นะครับก็อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระแสไฟฟ้าตรงนะครับก็คือ DC นั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็วาดก็ตามปกติฮะก็จะพอรู้ว่าคือแบตเตอรี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ถัดมาก็สวิตช์นะสวิตช์ก็คือใช้ในการเปิดปิดโดยปกตินะ อันนี้สวิตช์ก็จะหน้าตาประมาณนี้สัญลักษณ์ที่ใช้นะครับก็มีแบตเตอรี่นะฮะอันนี้ก็คือที่เราจะไปใช้งานต่างๆก็จะเชื่อมกันด้วยเส้นลวด สวิตช์แบบนี้เขาเรียกว่าสวิตช์เปิดสวิตช์เปิดกระแสไฟฟ้าไหลได้ไหม
ได้ เฮ้ย
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าสวิตช์ปิดหรือว่า close ก็เรียกว่า close switch นะหมายถึงว่าอะไรอย่าง close วงจรดีกว่า close circuit ดีกว่าขอเรียกว่าเป็น close circuit ดีกว่าอย่าใช้คำว่า กับสวิตช์แล้วกัน close วงจรนะเขาเรียกว่า close วงจรนะก็ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลอันนี้วงจรเปิดใช้เป็นข้อวงจรแล้วกันวงจรเปิดไฟฟ้าไหลไม่ได้นะก็จะไม่ทำงานแต่ถ้าเกิดว่าวงจรปิดเมื่อไหร่นะไฟฟ้าไหลได้นะครับอันนี้ก็สามารถทำงานได้ส่วนจะไปทำอะไรก็อีกเรื่องนึงนะส่วนใหญ่ก็ใช้ในการ หลอดไฟในการแสดงผลก็ได้นะครับ ถัดมาเองก็คือความสำคัญก็คือว่าตัวต้านทานเคยได้ลองใช้ไหมตอนม.ปลายเคยเรียนมาบ้างไหม ผมไม่แน่ใจว่าบางโรงเรียนก็ได้เรียนนะบางมันจะเป็นวิชาไม่ใช่วิชาหลักในวิทย์เนาะถูกไหมก็จะเป็นวิชาวิทย์เสริมอะไรประมาณพวกนี้นะครับบางท่านก็ได้เรียนบางท่านก็ไม่ได้เรียนเพียงแต่ว่าโดยทฤษฎีอาจจะได้เรียนอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าตัวจริงๆอ่ะได้จับจริงๆอาจจะค่อนข้างน้อยนะ ก็ทำหน้าที่ในการตัวต้านทานก็บอกแล้วคือในการต้านนะฮะการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ ก็ทำให้ตัวกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลน้อยลงนะครับดังนั้นตัวต้านทานของเราเนี่ยก็จะสัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว R เขียนได้2แบบนะแต่ที่นิยมก็จะเขียนแบบล่าง เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีกระแสไฟฟ้าเยอะเกินไปหรือว่าวนเยอะเกินไปนะครับเราก็มาผ่านตัวต้านทานสักนิดหนึ่งนะเพื่อให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยสามารถไหลได้นะครับ รู้จักตัวไดโอดปะ ไดโอดที่สามารถแปลงแสงได้นะครับก็เราก็ต่อกระแสไฟฟ้าไปนะฮะแต่กระแสไฟฟ้าที่ใช้ในตอนเรียนอ่ะส่วนใหญ่จะใช้9โวลต์ซึ่ง9โวลต์เนี่ยไดโอดรับไม่ได้อยู่แล้วนะเคยอาจจะเคยลองเล่นเนาะ เบอร์บึ้มใช่ยังไม่ทันอะไรเลย ต่อเรียบร้อยเสร็จไดโอดบึ้มบึ้มไป 4-5 ตัวจนถึงได้มาเริ่มเหลือน้อยแล้วนะผมก็เคยซื้อวงจรมาเล่นนะแล้วก็ต่อ9โวลต์เลยแล้วก็เข้าไดโอดแรกๆไงไม่รู้มันก็บึ้มเลยก็คือไดโอดเราก็เจ๊งเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยเราต้องต่อตัวต้านทานนิดนึงเพื่อให้กระแสไฟฟ้าเราอะลดทอนลงมาให้สามารถที่จะรับกับอุปกรณ์ได้นะครับซึ่งตัวต้านทานของเราเนี่ยมันก็จะมีหลายสเกลหลายเลเวลซึ่งเขาก็จะบอกไว้ตรงตัว สีตรงนี้เพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าไอตัวต้านทานเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับก็วิธีการอ่านสีก็ตรงนี้นะครับซึ่ง เราก็ไม่ได้เน้นหรอกเราแค่ให้พอรู้ว่ามันสามารถอ่านได้นะครับสามารถอ่านได้นะครับก็ดูจากตารางใน Google หรือตรงนี้ก็ได้ก็พอรู้ว่ามันมีความต้านทานเท่าไหร่นะครับ คราวนี้วิธีการต่อตัวต้านทานเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบ นะฮะก็คือแบบอนุกรมกับแบบขนานคุ้นๆไหมเหมือนตอนนักศึกษาคำนวณตอนเรียนเรื่องฟิสิกส์วิชาฟิสิกส์เรื่องไฟฟ้าเนาะ การต่อแบบอนุกรมเนี่ยทุกตัวก็จะไหลนะดังนั้นเนี่ยความต้านทานรวมของเราเนี่ยก็จะเกิดจากที่เอาR1 บวก R2 แล้วก็บวกไปเรื่อยๆมีกี่ตัวก็บวกไปเรื่อยๆก็อย่างเงี้ยจะเพิ่มความต้านทานลงไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต่อแบบขนานนะมันก็จะวิธีการคำนวณก็จะต่างกันนะต่อขนานเนี่ยก็คือแปลว่าไฟเนี่ยจะสามารถไหลเส้นนี้ก็ได้เส้นนี้ก็ได้เส้นนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นความต้านทานรวมของเราเนี่ยก็จะเป็น1ส่วน R บวกด้วย1ส่วน R ไปเรื่อยๆนะครับก็อยากได้รู้ว่าความต้านทานรวมเท่าไหร่ก็ตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะคำนวณที่แตกต่างกันนักศึกษาต้องรู้ก่อนว่าอันไหนแบบอนุกรมอันไหนแบบขนานนะครับ อ่ะโอเคนะอนุกรมก็คือต่อเรียงๆกันไปเรื่อยถูกไหมต่อขนานก็คือว่าจะต่อเป็นซีรีส์แบบนี้นะครับ คราวนี้มาดูอย่างอื่นเพิ่มเติมบ้างนะอันนี้เราก็จะพอแนะนำให้รู้จักว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ถัดมานะก็จะเป็น LDR นะชื่อย่อๆว่า LDR จะไม่คุ้นเท่าไหร่นะภาษาอังกฤษเรียกว่า Light Dependent Resistor นะครับก็คือเป็นตัวต้านทานเนี่ยที่ปรับตามค่าแสงได้ นะก็แปลว่ามันจะมีรับแสงมาตกกระทบ นะครับแล้วก็จะมีผลต่อตัวต้านทานนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือบอกว่ายิ่งความเข้มแสงตกกระทบมากเท่าไหร่ความต้านทานก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะดังนั้นเนี่ยแสงของเราเนี่ยยิ่งมากระทบเยอะก็แปลว่าความต้านทานก็ยิ่งเยอะนะครับดังนั้นเมื่อ LDR ถูกแสงตกกระทบเนี่ยนะครับจะทำให้ LDR เนี่ยนะครับ เอาขออภัยอาจารย์พูดผิดนิดนึงขออภัยความเข้มแสงตกกระทบมากเท่าไหร่ความต้านทานก็ยิ่งลดลงมากเท่านั้นหมายถึงว่ามีแสงมากระทบความต้านทานลดลง โอเคประมาณนี้ดีกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อ LDR ถูกแสงตกกระทบจะทำให้ LDR นั้นมีความต้านทานลดลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแสงมาตกกระทบเลยความต้านทานก็จะมากขึ้น ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเอามาประยุกต์การใช้งานเนี่ยค่อนข้างเยอะในชีวิตประจำวันเพราะว่าดูซิว่าแสงตกต้านทานไหมคือให้ทำงานตามแสงที่ตกกระทบ ถูกต้องไหมนักศึกษาพอนึกออกไหมว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง โซลาร์เซลล์ก็ไม่เชิงนะเหมือนประมาณว่าอะไรที่ต้องมีแสงมาตกกระทบมีการเปลี่ยนแปลงและให้ทำงานได้ เช่นหลอดไฟ ตามค่าแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอาตรงนี้มาประยุกต์ได้นะครับ เช่นอะไรบ้างเช่นไฟข้างทางนักศึกษาสังเกตมาว่าไฟข้างทางมันก็จะเปิดปิดเองตามแสงที่มากระทบถูกไหมก็คือวันไหนมืดเร็วก็ติดเร็วหน่อยนะฮะช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะไฟก็เขาเรียกว่าอากาศก็มืดเร็วอากาศหนาวนะครับก็ไฟก็จะติดเร็วขึ้นนะฮะเครื่องมือในการดูดกลืนแสงต่างๆแล้วก็สวิตช์แสงนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ส่วนใหญ่ก็ใช้พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับพวกบนสายพานลำเลียงต่างๆพวกนี้นะครับ ตัวอย่างนะก็คือว่า ยิ่งแสงตกกระทบใช่ไหมก็คือความต้านทานก็จะยิ่งลดลงนะฮะอย่างเช่นอันนี้นะฮะก็มีแสงนะฮะที่สว่างนะไฟก็ความต้านทานเนี่ยก็อยู่ประมาณ 0.4 กิโล โอห์มนะฮะอันนี้หน่วยเป็นโอห์มเนาะแต่ถ้าเกิดว่าทดสอบในที่มืดนะฮะก็ความต้านทานก็จะสูงขึ้นนะฮะอันนี้เราก็ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานต่างๆได้นะครับ คราวนี้ถัดมานะอุปกรณ์ที่ อีกตัวหนึ่งก็คือไดโอดนะอาจจะเคยได้ยินมาบ้างเนาะไดโอดเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มี2ขั้วก็คือมีขั้ว A ก็คือแอโนดกับส่วนขั้ว K ก็คือแคโทดนั่นเองนะชื่อคุ้นไหม แอโนดแคโทดเหมือนที่เรียนใน ไฟฟ้านะครับอ่ะเอาโดยหลักการดีกว่าหลักการก็คือว่าเราอ่ะจะให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลจาก A นะไปหา K เท่านั้นนะ A ก็คือแอโนดขั้วบวกแคโทดขั้วลบ ก็เป็นการบอกให้รู้ว่ากระแสไฟเนี่ยจะไหลทางนี้เท่านั้นไม่สามารถไหลกลับทางได้ ดังนั้นเนี่ยไดโอดเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าทำให้บังคับว่ากระแสไฟของเราเนี่ยไหลได้อย่างถูกทิศทาง นะไหลได้อย่างถูกทิศทางนะครับก็นี้ก็คือเป็นข้อดีของตัว ไดโอดของเรานะครับดังนั้นเวลาเราใส่ไดโอดลงไปในวงจรเนี่ยก็เพื่อเป็นการ make sure ว่ามันต้องไหลทางนี้เท่านั้นจะไม่ไหลกลับทางนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็คือหน้าที่ของไดโอดนะครับ แต่ไดโอดเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะมีประยุกต์ใช้เป็นแบบแปลงเขาเรียกว่าเปล่งแสงได้ มีกระแสไฟออกมีไฟออกมาได้นะครับเขาเรียกว่า LED ชื่อคุ้นใช่ไหม LED LED เนี่ยเขาเรียกย่อมาจากว่า Light Emitting Diode Emitting คือการปล่องแปล่งออกมาก็คือแสงนั่นเองนะแปล่งแสงออกมานะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นสีต่างๆได้นะคุ้นๆเหมือนคล้ายๆแบบพวกป้ายไฟ นะเวลาเขาจะทำป้ายไฟต่างๆเนี่ยเขาก็จะเอาไดโอดพวกนี้มาต่อเรียงกันนะแล้วก็ต่อวงจรเข้าไป ใส่ตัวต้านทานสักหน่อยนึงเพื่อให้ไดโอดของเรามันไม่พังนะครับคราวนี้ก็ทำให้เราสามารถเปล่งแสงได้นะครับอันนี้คือไดโอดของเรานะก็คือเปล่งแสงได้เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เราจะเอาไปใช้ในบทหน้าอีกทีหนึ่ง นะตัวนี้จะไปใช้ในบทหน้าอีกทีหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งลืมนะอย่าเพิ่งลืมนะครับ คราวนี้ถัดมานะก็ตัวเก็บประจุนะครับตัวเก็บประจุก็ใช้เยอะนะครับก็ทำหน้าที่ในการสะสมไฟฟ้านะครับหรือคายประจุให้กับวงจรนะครับ ก็ทำหน้าที่ในการเก็บพลังงานในสนามไฟฟ้าที่สร้างขึ้นระหว่างมันจะสร้างขึ้นระหว่างคู่ฉนวนนั่นเองนะฮะก็ใช้ในการเป็นการกรองกระแสไฟฟ้าฟิลเตอร์หรือว่าวงจรบายพาสต่างๆวงจรสตาร์เตอร์ต่างๆพวกนี้นะครับก็จะเก็บประจุไฟฟ้าไว้ชั่วคราวได้ นะครับหน้าตาก็จะคล้ายแบบนี้แหละนะครับ มีหน่วยตัวมีหน่วยถ้าผมจำหน่วยไม่ผิดน่าจะเป็นหน่วย อะไรนะคูลอมปะ ประมาณนี้แหละผมจำชื่อไม่ค่อยได้ละนะครับ ก็โดยหลักการของเรานะตัวเก็บประจุเนี่ยนะครับมันก็สร้างจากได้จากหลายอย่างนะครับก็จะทำมาจาก2แผ่นตัวนำก็ได้นะฮะเขาเรียกว่า parallel conductive plate นะ2แผ่นตัวนำเนี่ยนะครับเพื่อทำให้สามารถเก็บประจุชั่วคราวได้โดยที่คั่นกลางด้วยไดอิเล็กทริกซึ่งเป็นฉนวนก็คือถูกคั่นกลางด้วยฉนวนนั่นแหละนะครับ เอาขออภัยหน่วยเป็นฟารัดขออภัยผมจำผิดแล้วฮะ ความจุนะฮะมีหน่วยเป็นฟารัดขออภัยเป็นไมโครฟารัดต่างๆนะครับ ก็ใช้เป็นตัว F นะแต่โดยทั่วไปก็มักจะมีหน่วยค่อนข้างเล็กนิดนึงก็เป็นไมโครต่างๆนะครับไมโครก็คือ10กำลังเท่าไหร่นะ-6นะอันนี้ผมใส่ผิดนิดนึงนะเดี๋ยวแก้เลยก็ได้10กำลัง-6นะฟารัดนะฮะไมโครมันจะติดลบนะอุ้ย ชึบ โอเค ฝากแก้หน่อย คราวนี้มาดูชนิดของตัวเก็บประจุนะครับก็สามารถแบ่งได้เป็น2ชนิดอันแรกก็คือว่าตัวเก็บประจุแบบคงที่นะก็คือ Fixed Capacitor นั่นเองนะฮะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีขั้วบอกไว้แน่นอนว่าไหนบวกไหนลบนะฮะก็ต้องต่อให้ถูกต้องนะครับและสังเกตว่าอุปกรณ์พวกนี้ ความยาวของขามันไม่เท่ากัน เพื่อจะได้บอกว่าอันไหนบวกอันไหนลบนะก็ไปดูอีกทีแล้วกันนะครับไหนบวกไหนลบนะฮะ ถัดมานะตัวเก็บประจุแบบปรับค่าได้นะครับอันนี้ก็จะ เปลี่ยนแปลงไปตามการเคลื่อนที่ของตัวหมุนนะฮะหน้าตาจะประมาณแบบนี้แหละจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะแต่ตัวนี้สามารถปรับค่าได้นะครับซึ่งโครงสร้างภายในเนี่ยประกอบด้วย2แผ่นเนี่ยที่วางใกล้กันนะฮะแผ่นหนึ่งอีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็นแบบเคลื่อนที่ได้นะครับโดยภาพรวมก็คือว่ามันสามารถปรับ ความจุได้ตามที่เราต้องการนะแต่โดยทั่วไปเราก็จะนิยมใช้แบบนี้มากกว่านะเพราะว่ามันถูกกว่านะฮะ ถัดมาตัวทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ก็คุ้นๆนะทรานซิสเตอร์เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นสารกึ่งตัวนำนะฮะก็ เอามาใช้ในวงการคอมพิวเตอร์เยอะมากนะครับซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับในยุคของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเราจะใช้ตัวเป็นหลอดสุญญากาศ ซึ่งสามารถที่จะบันทึกเป็น0เป็น1ได้นะเพราะว่าคอมพิวเตอร์ก็คือ0 1นั่นเองนะครับแต่หลอดสุญญากาศเนี่ยก็สมัยอดีตดึกดำบรรพ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มันมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ พังได้ง่ายด้วยนะฮะ ตัวทรานซิสเตอร์สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเช่นใช้ในการขยายสัญญาณนะทำหน้าที่เป็น switching หรือว่าเป็นกำเนิดสัญญาณรักษาแรงดันไฟฟ้าคงที่ก็ได้นะครับอันนี้คือตัวทรานซิสเตอร์ต่างๆของเรานะฮะ คราวนี้มาดูหน้าที่หลักของทรานซิสเตอร์ก็คือใช้ในการขยายกระแสไฟฟ้าได้นะครับโดยการควบคุมนะฮะ กระแสไฟฟ้า input ส่วนน้อยบริเวณขา base นะขา base ก็คือตัวไฟฟ้าเนี่ยวงจรเนี่ยก็คือไหลเข้ามา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำตัว นะครับ ขยายกำลังให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อเอาไปใช้งานได้นะครับคือหมายความว่าสัญญาณที่เราเข้ามาอาจจะเล็กนิดเดียวอาจจะไม่เพียงพอในการที่จะเอาไป ขับเคลื่อนอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็มีตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยแหละในการขยายกระแสไฟฟ้าเพื่อมันสามารถทำงานได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีขาเข้าออกอย่างแน่นอนนะเพื่อให้รู้ว่าเข้าตรงไหนออกตรงไหนเนาะนะครับ มันก็จะมีอยู่2ประเภทนะก็คือมี PNP นะครับก็คือตามตัวประจุนะ positive negative นั่นเองนะฮะ แล้วก็ NPN นะครับ NPN ก็มาถามว่ามันต่างไงนะมันต่างกันตรงที่ ตัวกระแสไฟฟ้าไหลเข้านะแค่นั้นเองนะครับตัวกระแสไฟฟ้าไหลเข้านะครับ มันจะมีตัว นี้ครับถ้าเป็น PNP นะครับก็จะมีไฟฟ้าไหลเข้าตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น NPN ไฟฟ้าก็จะไหลออกตรงส่วนนี้นะครับโครงสร้างก็จะมี2แบบนะฮะ ถัดมาประโยชน์ของตัวทรานซิสเตอร์นะครับก็จะเป็นวงจรที่ใช้ในการขยายเช่นพวกเครื่องรับวิทยุเครื่องโทรทัศน์ต่างๆนะฮะเป็นสวิตช์ในการเปิดปิดควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ โดยทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะฮะหรือว่าไม่ผ่านข้ามขา base นะครับคือตรงนี้ครับมันก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลเข้าผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้นะครับก็คือใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ได้นะครับ ถัดมานะครับเราก็จะมาดูตัว IC อาจจะเคยได้ยินคำว่า IC มาก่อนเนาะ IC เนี่ยย่อมาจากว่า Integrated Circuit C ก็คือ Circuit I ก็คือ Integrated Integrate ก็แปลว่าเอามารวมกัน นะก็เลยเรียกว่าเป็น IC มันเกิดจากการที่เป็นแผงวงจรที่เอาอุปกรณ์ต่างๆที่เราเรียนมาทั้งหมดตั้งแต่แรกเนี่ยมาประกอบเป็นแผ่นเดียวกัน เขาเรียกว่า integrated ก็คือเอามารวมกัน IC คือ circuit ก็อาจจะรวมเอาตั้งแต่ไดโอดทรานซิสเตอร์ตัวต้านทานตัวเก็บประจุองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมารวมกันเป็นแผงวงจรหรือจะเรียกสั้นๆว่าเป็นชิปก็ได้นะก็คือเป็นทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้ก็คือ ก็จะเป็น นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับเอามารวมกันนะฮะ คราวนี้IC ต่างๆของเราเนี่ยก็จะมีเช่นสมมติบางตัวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น IC ที่ มี gate เฉพาะ NAND gate เท่านั้นนะอยากใช้อะไรก็มาต่อตามขาพวกนี้ได้นะครับก็ประกอบด้วยหลายอันนะครับ คราวนี้มันก็จะมีอยู่ 2 แบบก็คือมีแบบดิจิตอล IC กับแบบอนาล็อกนะขอเน้นไปที่ดิจิตอลแล้วกัน โดยดิจิตอลของเราเนี่ยก็จะมี 2 ฐานะ สูงต่ำนะ high หรือ low ถามว่า high low เนี่ยคืออะไรนะก็คือว่าไม่ใช่การพนันนะหมายความว่า กระแสไฟฟ้าไหลเข้าสูงหรือต่ำแค่นั้นเองนะฮะโดยทั่วไปนะกระแสไฟฟ้าที่เราใช้ในวงจรคอมพิวเตอร์พวกนี้จะใช้ประมาณ 5 โวลต์ จะใช้ประมาณ 5 โวลต์นะดังนั้นใช้ประมาณ 5 โวลต์คราวนี้มันก็จะมีแบบกระแสไฟสูงกระแสไฟต่ำนะถ้าต่ำเนี่ยอาจจะแทนคือมันสามารถที่จะเลือกแทนได้ต่ำเป็น0หรือต่ำเป็น1ก็ได้นะแต่เราจะเลือกแทน สูงเนี่ยจะเป็น0หรือ1ก็ได้แต่เอาความเข้าใจง่ายก่อนนะสมมติสูงให้เป็น1ต่ำเราก็ให้เป็น0แค่นี้เราสามารถแยกความแตกต่างระหว่าง0กับ1ได้แล้วเราก็สามารถเอาไปใช้ในวงจรต่างๆต่อไปในอนาคตได้นะครับ ส่วนอนาล็อกนะเราก็จะไม่ค่อยได้เรียนแล้วมันจะเป็นสัญญาณขึ้นแบบต่อเนื่องเหมือนคลื่น wave ในเชิงฟิสิกส์นั่นแหละนะครับดังนั้นอนาล็อกเนี่ยมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันถูกรบกวนได้ง่ายนะครับถูกรบกวนได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ จะการส่งข้อมูลก็จะไม่ได้ชัดเจนเหมือนตอนแบบดิจิตอลนะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างบนโลกปัจจุบันวันนี้เราพยายามปรับสู่ให้เป็นโลกดิจิตอลมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณมือถือเอ่ยก็ตามนะฮะ ทีวีเอ่ยก็ตามทีวีตอนนี้ก็เป็นอะไรหมดละ ดิจิตอล นักศึกษาสังเกตว่าดิจิตอลตอนนี้ก็คมชัด high def เลยถูกต้องไหมเพราะว่าการส่ง ไม่รู้นักศึกษาเกิดทันตอนสมัยใช้หนวดกุ้งไหม นะสมัยเด็กๆใช่ไหมนักศึกษาจะสังเกตว่า ทีวีของเรามันจะมีแบบชัดไม่ชัด เคยสังเกตไหมขึ้นอยู่กับคลื่นที่คุณรับได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยู่ไกลๆหน่อยนะแล้วคุณรับคลื่นแล้วมันไม่ค่อยดีหรือว่าวันไหนมีฝนตก ดังนั้นเนี่ยคลื่นก็จะถูกแทรกได้ง่ายแต่ดิจิตอลเนี่ย ถ้ารับได้คือรับได้เลยรับไม่ได้คือจบเลยนะดังนั้นเนี่ยก็แต่ถ้ารับได้ก็คือชัดเลยเพราะว่ามันมาเป็น0เป็น1อยู่แล้วนะครับ นั้นทุกอย่างนี้ก็พยายามปรับสู่โลกดิจิตอลมากขึ้นเหมือนโทรศัพท์นักศึกษาอาจจะไม่รู้ไม่แน่ใจว่าทัน 2G ไหมยุคที่สมัยมือถือแพงๆอ่ะนะครับอาจจะตอนนั้นอาจจะยังเด็กอยู่ไม่ได้ทันเนาะ คือการโทรศัพท์สมัยในอดีตเนี่ยมันก็เป็นอนาล็อกก็คือหมายความว่ามันก็มีโอกาสคลื่นแทรกได้ง่ายก็คือแปลว่าชัดมีชัดบ้างไม่ชัดบ้าง แต่ปัจจุบันการโทรศัพท์เป็นไงฮะ 4G 5G แล้ว โอ้ข้ามอนาล็อกไปไกลมากอ่ะชัดเจนนะแล้วก็ส่งข้อมูลได้เยอะด้วยนะฮะ ผมถามนิดนึงนะมีใครใช้ 5G ไหม หรือใช้ 4G อยู่
แค่4G
ผมรู้สึกว่า 5G มันแพงไหมค่าบริการ
แพงมาก
นะผมรู้สึกว่า 5G มันค่อนข้างแพงนะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้โปรเน็ตอาจจะได้ใช้ 5G นะแต่ถ้าเกิดว่า5G ก็ได้ค่อนข้างเร็วแต่ความรู้สึกผมเนี่ยณปัจจุบันผมว่า 4G ก็น่าจะเพียงพอในการใช้
โทรศัพท์ไม่รับด้วย
ถูก อ๋อโทรศัพท์ไม่รับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ซื้อโทรศัพท์แล้วใหม่ผมรู้สึกว่าความเร็ว 4G อ่ะณปัจจุบันอ่ะมันก็ยังเพียงพอในการที่เราจะใช้เรียน YouTube จากวิชาเรานี่นักศึกษาบอกใช้ฟังเพลงเล่นเกมก็ยังได้ก็ยังพอนะผมรู้สึกว่ามันก็พออยู่นะฮะ อ่ะโอเคนะครับ คราวนี้มาดูประเภทของ IC บ้างนะครับแบ่งตามประเภทอะไรบ้างอันนี้แบ่งตามขนาดนะครับอันนี้ชื่อก็ฟังไปหน่อยแล้วกันนะครับไม่ได้ซีเรียสมากก็มีSSI small scale นะ small scale circuit นะ small scale circuit แล้วก็ MSI medium scale circuit ก็ถามว่ามันต่างกันยังไงก็คือต่างที่ว่าจำนวนนะจำนวนที่เราเอามาประกอบกันนะถ้าเป็น SSI small scale circuit เนี่ยก็คือตั้งแต่0ถึง10ตัว gate น้อยๆอ่ะก็ยังไม่ค่อยใช้เยอะเท่าไหร่นะฮะ ในอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็ตามเนี่ยมันมักจะมีตัว IC เกี่ยวข้องอยู่แล้ว แม้กระทั่งพัดลมเองก็ตามตัวพัดลมก็ต้องมีตัว IC ในการควบคุมการทำงานถูกไหมอย่างน้อยที่ทำให้เปลี่ยนความเร็วของมอเตอร์ได้เบอร์ต่างๆ1 2 3 4ไม่ใช่ดิ0 1 2 3นะครับแล้วก็ตัวทำให้สามารถหมุนได้พวกนี้ก็จะมีวงจรแต่มันไม่ซับซ้อน ถูกป่ะคราวนี้นักศึกษาก็ไปดูพวกวิทยุก็จะเริ่มซับซ้อนขึ้นถูกต้องไหมถัดมาเราก็ไปดูพวกตัวคอมพิวเตอร์เมนบอร์ดโหนี่โคตรซับซ้อนเลยถูกไหมนะฮะนี่คืออย่างซับซ้อนเลยนะยิ่งเมนบอร์ดแพงๆนี่ซับซ้อนมากนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้นะฮะ M ก็คือ Medium Scale Integrated นะฮะก็จะประมาณสัก ไม่เกิน100นะฮะ ถัดมา Large Scale Integrated ก็ประมาณ100ถึง 10,000 นะครับต่อมาก็ Very Large นะคือจำนวน gate จริงๆแล้ว gate เนี่ยมันจะเล็กมาก นะจะเล็กมากนั้นเนี่ยมันจะมี gate เยอะๆก็ได้นะครับถัดมาก็ Ultra Large นะก็จะค่อนข้างใหญ่มากนะครับก็ขึ้นอยู่อุปกรณ์ที่คุณใช้ซับซ้อนมากน้อยแค่ไหนนะแต่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เรานี่ค่อนข้างซับซ้อนมากนะครับ ข้อดีของ IC ก็คือว่ามันจะเป็นการรวมวงจรที่ซับซ้อนเนี่ยเข้าไปสู่วงจรเดียวกัน ก็ทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยมีขนาดเล็กได้นะครับแล้วก็เบาด้วยนะครับ แล้วก็วงจรแต่ละเครื่องเนี่ยจะถูกแบ่งเป็นบล็อกๆที่ทำหน้าที่เฉพาะนะครับ ก็พอประกอบรวมกันทั้งหมดเนี่ยทำให้ง่ายนะต่อการใช้งานนะครับแล้วก็รวมไปที่เดียวกันนะครับจุดบัตรกีก็น้อยนะข้อเสียก็เกิดได้น้อย เดี๋ยวนี้อุปกรณ์ของเราก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นเนาะโดยเฉพาะมือถือของเราเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะว่ามือถือสามารถทำได้แทบทุกอย่างเลย เช็คอีเมลเรียนความบันเทิง ดูหนังเล่นเกมทำได้หมดเลยเนาะสมัยนี้นักศึกษาก็ถือว่ามีอุปกรณ์ที่ติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายสามารถคุยกับเพื่อนได้นะผ่านโปรแกรมต่างๆนะดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์มือถือเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่แบบโหค่อนข้างเล็กกระทัดรัดแล้วก็สามารถทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับเปรียบเสมือนเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องนึงเลยเนาะนะทำได้เครื่องนึงเลยเนาะนะครับก็โดยทั่วไปมือถือก็น่าจะแพงกว่าคอมด้วยนะ แพงกว่าโน้ตบุ๊กด้วยนะบางทีนะครับ อ่ะโอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะใช้ใน โลกของ Digital หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ความรู้บทนี้เนี่ยก็จะยังไม่ได้ใช้ในวิชานี้เยอะมากนะเพียงแต่ว่าก็จะเป็น basic ที่ให้คุณไปใช้ต่อในปีถัดๆไปนะครับเช่นตอนปี3เนี่ยเดี๋ยวไปเรียนวิชาอื่นที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้นะครับก็จะใช้ความรู้ตรงส่วนนี้เยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการปูพื้นฐานนิดนึงให้พอเข้าใจว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับ โอเคเนาะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับบทนี้ บทนี้อาจจะเป็นเรื่องการเกริ่นนำเฉยๆนะเพียงแต่ว่าที่เราจะใช้ต่อในบทหน้าก็จะมีตัวไดโอด นะคุ้นๆไหมไดโอดเขาเรียกว่า LED ย่อมาจาก Light Emitting Diode ก็คือไว้ใช้ในการเปล่งแสงได้นะครับเราจะมายุกใช้ในบทหน้านะครับก็คือตัวไดโอดเนาะแล้วก็จะมีตัวต้านทานแล้วก็จะมีตัวสวิตช์ที่เราใช้ในบทหน้านะครับก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบทถัดไปกันนะครับแล้วบทนี้ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็คงเท่านี้นะครับโอเคนะฮะ